กับช่อง32XDDD ที่ช่องเพิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ใน Roblox ในกับ map Obby Creator นะคะหรือ map ที่เราสามารถสร้าง Obby ได้นะคะ ซึ่งถ้าใครอยากเล่น Obby ผมเนี่ยก็สามารถ เล่นได้นะฮะ เอามีคนมาเล่นแล้วนะฮะเทระเบิดจัด นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่ spoil เยอะนะ เพราะ obby ผมมันจะค่อนข้างยาก ดูจากชื่อก็รู้แล้วนะฮะ Impossible Obby แล้วก็OBBY ID ของผมก็ 832129566 5/3 ก็สามารถไปเล่นได้นะฮะ ซึ่งผมเลยว่าผมจะไม่ spoil เยอะนะแล้วมี obby ของคุณไม่ใช่วันนี้มีแขกรับเชิญเป็น 42XPD ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาก็เป็นน้องผมเองนะฮะแต่ช่องนี้เป็นพี่น้องกันนะผมเป็นพี่เขาเป็นน้องนะฮะซึ่งเขาคุณก็สามารถมาเล่นได้นะฮะนี่ดูชื่อ obby น้องผมก็ 0320309562 8/2 นะฮะ สามารถมาเล่นกันได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของน้องผมด้วยนะครับ ชื่อว่าอะไรครับ ใช่ครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ผมจะไม่ spoil เยอะผมจะให้ดูผมให้ดู แคปหน้าจอกันเอาไว้หรือหยุด stop กันก็ได้นะฮะ ถ้าจัดมีไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ตายฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักประมาณด่านสองด่าน ว่าผมเนี่ย ตายไม่ได้นะคะผมเป็นเจ้าของ obby อะ <laughs> เจ้าของ obby ที่ไหนเขาจะตายกันนะผมถามหน่อย ว่าใครมาวางไว้ตรงนี้ไว้เนี่ยของผมวางไว้เอง
มันวางไม่ได้พี่กัส
นะฮะ เทผมจะรั่วเลย
คน
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไม
พี่กัดทุกคนเชื่อไหมว่าพี่กัดได้
ควันมันแปลกๆวะ เอ๊ะ ควันมันทำไมไม่หนาว เอ๊ะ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  เอ๊ะ เดิ
ทุกคนเชื่อไหมว่าคนอื่น
เนี่ยนะฮะ
มันกดบล็อกไม่ได้นะมันวางไม่ได้นะ
ว่าตรงนี้จะเป็นสี่บางอันนี้เป็นหนึ่งนะ นะฮะ ว่ามันแปลกๆว่ะมีคนไปแก้ไข obby ผมหรือเปล่าวะ เนี่ยมัน อายนะ ผมไปแล้วนะฮะ จบคลิปครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง 32XCD ด้วยนะครับหรือ 32XCD ก็ได้นะฮะ ไม่ใช่ 32XDDD แล้วก็ 42XCD ด้วยนะครับ ไปแล้วครับจู้